สวัสดีค่ะ JK โนพามาชม ทาวน์เฮาส์นะคะ หลังนี้นะคะเป็นทาวน์เฮาส์ค่ะทุกท่าน สวยๆเลยนะคะ อยู่ใกล้ทางด่วนทางพิเศษอุดรรัถยา ขนส่งอื่นๆ สถานีรถไฟรังสิต 7.5 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้ตลาดพูนทรัพย์ด้วยค่ะทุกท่าน อยู่ในหมู่บ้านพฤกษา 60 หลังมุมค่ะ อยู่ตำบลบางพูน อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะคะ หน้าบ้านหันหน้าไปทางด้านทิศตะวันตก ซอย 20/2 สวยพร้อมอยู่เลยค่ะ พื้นที่ 25.8 ตารางวา 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ มีเคาน์เตอร์ครัว ฟรีฉีดปลวก ฟรีปั้มน้ำ และแท๊งค์น้ำด้วยนะคะ ราคา 2,850,000 บาท ราคานี้รวมค่าโอนให้เรียบร้อยค่ะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลกรุงสยามเซนต์คาร์ลอส 3 กิโลเมตร สถานีตำรวจภูธรตำบลสวนพริกไทย 5 กิโลเมตร นิคมอุตสาหกรรมบางกะดี ฟิวเจอร์ปาร์ครังสิต และเทสโก้โลตัสรังสิตด้วยนะคะ ทำเลสำหรับการอยู่อาศัยเลยค่ะ อยู่ในย่านของชุมชนเลยทีเดียวนะคะ ภายในกว้างขวางพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ ตกแต่งไว้อย่างสวยงามพร้อมอยู่ ท่านใดสนใจทาวน์เฮาส์หลังนี้นะคะ 2,850,000 บาท รวมค่าโอนเรียบร้อย คุยเจรจากับผู้ขายหรือต้องการนัดชมพื้นที่จริง ติดต่อเข้าไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดไลน์ไปตามเบอร์โทรก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ